เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่ว่าที่ไหนย่อมมีคนตาย ไม่ว่าที่ใดก็ย่อมเคยมีวิญญาณ แต่ถ้าเป็นตึกใหม่ล่ะ คุณว่ามันควรจะมีสิ่งที่เรียกว่าวิญญาณโผล่มาบ้างหรือเปล่า
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องหลอนย้อนรอย ช่องที่จะทำให้คุณนึกถึงเรื่องหลอนๆในวัยเด็ก และประสบการณ์สยองขวัญที่จะทำให้คุณไม่กล้าอยู่คนเดียว
มหาวิทยาลัยเองก็เป็นหนึ่งในสถานศึกษาที่เก่าแก่และถูกขนานนามว่ามีวิญญาณมากที่สุด รองลงมาจากโรงพยาบาลและวัดเลยก็ว่าได้ หากจะให้จัดอันดับแล้วก็ ฉันคิดว่าสถานศึกษาไม่ว่าจะที่ไหน ต่างก็มีวิญญาณด้วยกันทั้งนั้น และมันมีมากจนเป็นรองโรงพยาบาลหรือวัดได้เลยด้วยซ้ำยกเว้นว่าตรงนั้นจะเคยเป็นสนามรบมาก่อน สมัยที่ฉันเรียนมหาวิทยาลัยจะมีตึกหนึ่งที่กำลังสร้างอยู่ในช่วงที่ฉันยังอยู่ปีหนึ่ง ตึกนี้ตั้งอยู่ใจกลางของมหาวิทยาลัยเลยก็ว่าได้ มันไม่เคยมีตึกเก่า แต่มันสร้างจากพื้นที่โล่งๆกลางมหาวิทยาลัยเลย และระหว่างการสร้างแม้จะมีอุบัติเหตุ หรือได้ยินว่าแว่วมาว่ามีคนตาย แต่ฉันก็ยังไม่เคยเห็นกับตาตัวเองสักครั้ง ข่าวการตายของคนงานก่อสร้างมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ก็คือคนงานชายที่ตกลงมาจากนั่งร้าน จากนั้นก็ไม่มีข่าวใดๆอีก และก่อนจะมีการเปิดใช้ตึก ก็ไม่มีใครไปกระโดดตึกฆ่าตัวตายอะไรทั้งนั้น พอฉันขึ้นปี2ตึกใหม่แห่งนี้จึงได้ถูกเปิดใช้งาน และเป็นตึกของคณะของฉันเองด้วยซ้ำ ตึกนี้มีทั้งหมดด้วยกัน15ชั้น ชั้นที่เป็นของคณะวิทยาศาสตร์ก็คือชั้น11และชั้น12 ชั้น13และชั้น14นั้นเป็นของคณะนิเทศศาสตร์และใช้ร่วมกัน แต่ก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการอะไรมากนัก มันจึงไม่ได้มีคนพลุกพล่าน แต่พอเริ่มเข้าปี2ตึกแห่งนี้ก็ถูกเปิดใช้ ห้องใหม่ๆก็ถูกเปิดตามมาเรื่อยๆ ทุกคนแม้กระทั่งรุ่นพี่ของฉันก็เรียนกันอย่างปกติ จนกระทั่งฉันขึ้นปี3ฉันเองก็มีรุ่นพี่ที่รู้จักเป็นกลุ่มอยู่ แล้วก็มีการเริ่มคุยกันเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นที่ชั้น11รุ่นพี่ที่เจอ เธอเล่าว่าเธอกินอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็ขึ้นมารอคลาสเปิดที่ห้องเรียนชั้น11แต่เนื่องจากยังไม่หมดเวลาพักเที่ยง ชั้นนั้นจึงยังปิดไฟทั้งหมด แต่ก็ไม่ได้มืดอะไรเพราะมันเป็นตอนกลางวัน รุ่นพี่ของฉันหลังจากกินข้าวอิ่มก็เลยรู้สึกง่วงขึ้นมาจึงได้งีบหลับไป แต่ในระหว่างที่กำลังเคลิ้มๆจู่ๆที่นั่งด้านข้างก็มีเสียงดังก๊อกแก๊กเหมือนกับกำลังมีใครทำอะไรบางอย่างอยู่ข้างๆเธอ เธอจึงหันไปมองทั้งๆที่ยังนอนซบแขนตัวเองอยู่นั่นแหละ เธอบอกว่าตอนนั้นรู้สึกตัดสินใจผิดที่สุดในชีวิต เพราะว่าพอหันไปมองก็พบกับผู้หญิงผมดำยาวใส่ชุดสีขาวคล้ายจะเป็นชุดนักศึกษา แต่ก็ไม่น่าจะใช่ กำลังนั่งก้มหน้าอยู่ ทั้งยังนั่งอยู่ข้างๆเธอแบบที่ถ้าลุกขึ้นมาก็คือไหล่ชนไหล่กันแล้ว จากมุมการนอนซบแขนแล้วหันไปเจอนั้น ก็ทำเอาตื่นตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะมันอยู่ในมุมที่เสยขึ้นไปบนหน้าเธอพอดี แต่พอมองดูกลับไม่ปรากฏใบหน้าหรือแม้กระทั่งดวงตาเลยด้วยซ้ำ และเมื่อเธอรู้ ว่ากำลังถูกมองอยู่ เธอคนนั้นจึงค่อยๆยื่นศีรษะเข้ามาใกล้ จนมันค้ำอยู่เหนือหัวรุ่นพี่ของฉัน คล้ายกับเป็นการกดดัน รุ่นพี่ได้แต่หลับตาปี ตัวสั่นขยับไม่ได้ทำอะไรไม่ถูก อยากจะกรีดก็ยังไม่กล้า การไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนั่นแหละ เวลาที่ศีรษะนั้นยื่นเข้ามา ทำให้เธอกลัวอย่างถึงที่สุด ก่อนจะมีเสียงประตูเปิดขึ้นมาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนของเธอ ความรู้สึกกดดันนั้นก็หายวับไปไม่มีเหลือทันทีราวกับมันไม่เคยมีมาก่อน ตอนนั้นรุ่นพี่บอกว่าดีใจมากที่เห็นเพื่อนของตัวเองเข้ามาพอดี ไม่อย่างนั้นเธอเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นยังไงหลังจากนั้น ฉันเองพอได้ฟังเรื่องนี้ก็สอบถามรุ่นพี่ทันทีถึงลักษณะของคนที่เจอ ว่าเจอในห้องไหน เพราะสิ่งที่รุ่นพี่เล่าฉันเองก็เคยเห็นเหมือนกัน แต่ว่าเห็นคนละตำแหน่ง ตอนที่ฉันเจอเองก็จะเป็นช่วงพักกลางวันเช่นกัน ห้องเดียวกันกับที่รุ่นพี่เล่านั่นแหละ แต่ฉันไม่ได้เข้าไปนั่งหรือไปงีบหลับ ทำเพียงเดินผ่านไปเท่านั้น ทุกครั้งที่เดินผ่านห้องนี้ฉันมักจะเห็นหญิงสาวผมยาวคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงมุมห้องชิดเข้าไปด้านใน หรือบางครั้ง ก็เห็นว่าเธอนั่งอยู่ตรงกลางห้องตรงที่รุ่นพี่ชี้อยู่นั่นแหละ พอฉันเล่าเรื่องนี้เสริมเข้าไป นั่นจึงทำให้ฉันและรุ่นพี่ต่างก็ขนลุกกันขึ้นมา เนื่องจากเราเจอกันคนละวันแต่ฉันกลับไม่ได้เอะใจอะไรเพราะคิดว่าคงเป็นคนมารอเข้าเรียน แต่พออธิบายลักษณะ มันก็ดันตรงกันพอดีอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันจึงเข้าใจได้ในทันทีว่าผู้หญิงที่ฉันเห็นและคิดว่าเป็นรุ่นพี่ที่มารอเรียนอยู่ในห้องนั้นคงจะเป็นวิญญาณดวงเดียวกันกับที่รุ่นพี่ของฉันเจออย่างแน่นอน และใช่ มีฉันคนเดียวที่เห็นเธอคนนั้นตลอด แต่ก็ไม่เคยเจอแบบที่นั่งไหล่กระทบไหล่แบบรุ่นพี่เลยสักครั้ง แต่กระนั้นฉันก็ยังสงสัย ว่าในเมื่อตึกนี้มันเปิดใหม่ มีคนตายที่เป็นผู้ชาย แล้วเธอคนนี้มาจากที่ไหนกันล่ะ จนกระทั่งวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลยว่าเธอนั้นมาจากไหน แล้วคุณคิดว่า เธอมาจากที่ไหนกันนะ